ไปดูต่อกันอีกคีย์แมนหนึ่งนะฮะที่ถือว่าเป็นคนสำคัญของอดีตพรรคก้าวไกล แล้วก็มี ในส่วนของตำแหน่งแห่งหนในสภาเนี่ยเป็นประธานวิปฝ่ายค้านนะครับ ซึ่งเมื่อพรรคก้าวไกลไปแล้วเนี่ยตำแหน่งนี้ก็ไปด้วย แต่ประธานวิปฝ่ายค้านก็ยืนยันว่าตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยนะครับนะฮะ เป็นของพรรคประชาชนก็คือผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยเป็นของคุณชัยธวัฒน์ถูกไหม
ค่ะ
นะในฐานะที่ก็นั่งเป็นหัวหน้าพรรคอดีตพรรคก้าวไกล
อืม
ก็เป็นตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้าน คุณปกรณ์วุฒิออกมายืนยันนะครับในฐานะวิปฝ่ายค้านว่าตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านยังจะเป็นของพรรคประชาชนอยู่ครับ คุณปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลนะครับอดีตพรรคก้าวไกลในฐานะประธานวิปฝ่ายค้านพูดถึงกระบวนการของตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านครับว่าหลังจากนี้เนี่ยตำแหน่งนี้ก็จะว่างลงด้วย แต่วันนี้กระบวนการต่างๆจะแล้วเสร็จหากเอกสารเรียบร้อยจะส่งให้กกต.และกกต.จะต้องนำเอกสารส่งให้กับสภาผู้แทนราษฎร จากนั้นสภาจะจัดเตรียมรายชื่อพรรคและบัตรแสดงตนของสสที่สังกัดพรรคใหม่ รวมถึงหัวหน้าพรรคคนใหม่ที่กกต.รับรองแล้ว ทั้งนี้จะต้องเสนอให้ประธานสภารับทราบกระบวนการเสนอให้แต่งตั้งผู้แทนฝ่ายค้านคนใหม่นะครับ ส่วนจะใช้ระยะเวลาในการดำเนินงานเท่าไหร่ยังไม่แน่ชัด แต่เจ้าหน้าที่สภารับปากว่าจะจัดการให้โดยเร็วที่สุด ส่วนทางวิปฝ่ายค้านเนี่ยนะครับได้ประสานงานกับทางเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร สถานะในการเป็นฝ่ายค้านก็ยังคงเดิมทั้งหมด และปัจจุบันเนี่ยนะฮะไม่หลุดนะตนเองก็ยังเป็นประธานวิปฝ่ายค้านอยู่เหมือนเดิมแต่จะเปลี่ยนหรือเปล่าเนี่ย
อืม
อันเนี้ยต้องรอประชุมสสพรรคอีกครั้งหนึ่งว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
ค่ะ
ขณะที่การสอบจริยธรรม สี่สิบสี่ สส อดีตพรรคก้าวไกลที่ลงชื่อเสนอแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง คุณปกรณ์วุฒิบอกว่าได้เตรียมตัวเพื่อต่อสู้คดีอย่างเต็มที่ไม่หวั่นเกรงใดๆ และสำหรับตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งนะครับ ไม่ใช่โควต้าของพรรคใดพรรคหนึ่งในวันที่มีการเลือกใหม่สมาชิกจะลงคะแนนเสียงให้กับผู้ที่ได้รับตำแหน่ง ส่วนภายในพรรคประชาชนจะต้องให้กรรมการบริหารพรรคพูดคุยกันก่อน เรายังเป็นพรรคการเมืองที่มีสสมากที่สุดในสภาดังนั้นโควต้าต่างๆยังเทียบเท่ากับพรรคเพื่อไทยทุกอย่างเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรรวมถึงตำแหน่งประธานกรรมาธิการประธานกรรมาธิการวิสามัญเนี่ยยังเหมือนเดิมแม้สัดส่วนของพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยจะเท่ากันครับ